ทางด้านของผู้การแต้มนะคะก็ให้สัมภาษณ์ประเด็นที่วันนี้ทนายตั้มโผล่มาที่กองปราบค่ะบอกว่าจริงๆเรื่องนี้เนี่ยคิดว่าเป็นเรื่องที่คุณทนายตั้มเนี่ยทำเพราะว่ามันเป็นเรื่องกลยุทธ์ที่ต้องทำอยู่แล้วในฐานะที่เขาเป็นทนายความเขาต้องรู้อยู่แล้วว่าเอ๊ะถ้าเกิดมีตำรวจตามการออกมาแสดงตัวกับตำรวจให้สังคมได้เห็นว่าไม่ได้หลบหนีไปไหนและยังอยู่ในประเทศไทยเป็นการบ่งบอกและแก้ข่าวที่ทนายตั้มบอกว่าหลบหนีไปแล้วและที่สำคัญเป็นการออกมาเคลื่อนไหวอะไรบางอย่างหลังจากถูกตำรวจกองปราบเฝ้าติดตามและรีบมาแสดงความบริสุทธิ์ใจเพราะทนายตั้มอาจจะกำลังรู้ตัวว่าตำรวจตามอยู่เพื่ออะไรหรือไม่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่แต้มจึงบอกว่าทนายตั้มต้องรู้ขณะที่วันนี้พี่แต้มก็นั่งฟังบอกว่าป้าอ้อยมีการให้เงินโดยเสน่หาฟังดีๆนะฮะ
ค่ะ
ท่านพี่แต้มเนี่ยพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยบอก เอาจริงๆนะที่ตั้มไปอ้างบอกในรายการสนธิบอกว่าถ้าขอโทษพี่ก็ให้แล้วคำพูดนี้ผู้การแต้มบอกเอาจริงแค่ขอโทษก็ให้แล้วผมอยากจะถามกลับ ให้อะไรเหรอตั้ม เขาให้ถ้าเขาให้เนี่ยเอาง่ายๆเขาจะมาหาตำรวจไหมถูกไหมฮะและที่สำคัญเงินที่สังคมสงสัย71ล้านตั้มก็ยังตอบไม่เคลียร์ยังมี39ล้านอีกที่สังคมยังคาใจถามง่ายๆคุณเป็นอะไรกับเขาเขาถึงให้เงินคุณเพราะเรื่องนี้แค่คำพูดบอกตั้มขอโทษพี่ก็ให้แล้วแล้วพยายามจะบอกว่าเป็นเรื่องเสน่หาคำถามคือคุณเป็นอะไรกับเขาขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านของพี่แต้มนะครับพูดถึงอีกอันหนึ่งอันนี้น่าสนใจฉ้อโกงเป็นปกติธุระ ปรากฏพี่แต้มบอกว่าการฉ้อโกงเป็นปกติธุระ มันเกิดเป็นสันดานที่มีการทำผิดซ้ำหรือมีการทำกับคนเดิมซ้ำไปซ้ำมาพฤติกรรมซ้ำซากแต่ไม่ได้หมายถึงตั้มนะอันนี้เป็นข้อกฎหมายนะอ๋อเราก็งงว่าทำไมปกติธุระคนเดิมซ้ำไปซ้ำมาส่วนไอ้ฉ้อโกงเนี่ยมันก็คือคนอื่นเช่นวันนี้เมย์พรุ่งนี้ผมไอ้อย่างนั้นคือฉ้อโกงต่างกรรมต่างวาระ
ค่ะ ค่ะ
แต่คำว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระกับคนเดิมซ้ำๆเป็นสันดานดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจถ้าจะมีใครโดนข้อหานี้และจะตามมาด้วยเรื่องการฟอกเงินก็คืออายัดทรัพย์เพราะฉ้อโกงเป็นปกติธุระเป็นพื้นฐานกฎหมายฟอกเงิน ฟังเสียงทางด้านของพี่แต้มนะครับ
เขาก็ต้องดูพฤติกรรม กรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาเราก็ต้องไปดูพฤติกรรมของที่เราเอ่ยถึงว่าทนายตั้มมีพฤติกรรมอย่างไรมีคน ร้องเรียนมามั่งหรือเปล่าอดีตสองคำว่าเป็นปุ ธุระละเนี่ยคือทำซ้ำหรือแม้แต่ครั้งเดียวแต่ถ้าพฤติกรรมจะแสดงให้เห็นว่าจะทำอะไรต่อไปเนี่ยมันก็เป็น ฉ้อโกงโดยปกติธุระนะ และที่สำคัญไปดูดิในคำนี้เขาบอกสันดานนะ มีสันดานเนี่ย ที่จะกระทำแบบนี้ก็ต้องไปดูว่าคำว่าสันดานเนี่ยก็ทำประจำหรือมีพฤติกรรมอย่างเงี้ยเขาเลยแจ้งข้อหา ฉ้อโกงโดยเป็นปกติธุระครับคำว่าฉ้อโกง คือผู้ใดทุจริตหลอกลวงผู้อื่นโดยการแสดงข้อความเป็นเท็จปกปิดข้อความจริงซึ่ง ควร แจ้งให้ทราบและได้ไปซึ่งทรัพย์สินไอ้นี่ฉ้อโกง ต่อสู้ให้อะไรอ่ะ มันมีให้ตั้งหลายอย่างเนี่ย คุณทำตั้งหลายอย่างนะตั้งทั้ง71ล้าน39ล้าน กี่ล้านกี่ล้านหมดอ่ะ ที่เขาบอกว่า ถ้าขอโทษจะยกให้เนี่ยยกให้อันไหนล่ะ อันไหนล่ะไม่ใช่คำว่า มันเสน่หาทั้งหมดมันนี่การเสน่หาว่า ยกให้นี่มันต้องมีทั้งผู้ให้ผู้รับและยอมนั่นกันนะแต่ตอนนี้มันมีการร้องทุกข์กล่าวโทษการต่อสู้เขาก็ต่อสู้ได้หมดนั่นแหละ
ผมครับเพราะฉะนั้นนี่ที่พี่แต้มกำลังพูดถึงเนี่ยนะฮะคือพูดข้อกฎหมายนะเขาไม่ได้พาดพิงใครว่าฉ้อโกงเป็นปกติธุระหมายความว่ายังไงส่วนเรื่องกรณีที่บอกให้โดยเสน่หาเนี่ยแล้วตั้มยกขึ้นมาบอกว่าถ้าขอโทษก็ให้แล้วไอ้คำนี้กำลังจะสื่อว่าพี่อ้อยให้โดยเสน่หาไหมปรากฏว่าทนายเกิดผลที่เราเล่าไปแล้วกับทางด้านพี่แต้มพูดตรงกันพี่แต้มบอกว่าถ้าสมมุติจะอ้างตรงนี้แล้วบอกว่าให้โดยเสน่หาพี่แต้มบอกเป็นแค่คำพูดยากจะสู้ว่าเสน่หาได้เพราะไม่รู้ว่าคำว่าให้คืออะไรอาจจะให้อภัยก็ได้เขาไม่ได้ให้เงินเหมือนกับทนายเกิดผลคำว่าให้อาจหมายถึงให้อภัย ไม่สามารถเอาไปต่อสู้เรื่องให้โดยเสน่หาเพราะถ้าสมมติต่อสู้ชนะพูดกันตามตรงตั้มก็เอาไป71ล้านถูกไหมฮะแต่ถ้าคุณจะยกนี้มันสู้ไม่ได้ต้องไปพิสูจน์กันขณะที่วันนี้บิ๊กแต้มบอกเรื่องกรณีที่บอกว่าวันนี้ตั้มหงุดหงิดหรือไม่เนี่ยนะฮะแล้วบอกเหมือนสื่อไปคุกคามเนี่ยนะฮะสื่อมโนสื่อเลอะเทอะปรากฏว่าวันนี้พี่แต้มบอกไม่ใช่สิ่งที่วันนี้สื่อเขากำลังทำทุกคนมีหน้าที่
ค่ะ ค่ะซึ่งทางด้านของผู้การแต้มนะคะเชื่อว่าเจตนาของสื่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่พุทธที่ทางด้านของทนายตั้มพูดถึงในวันนี้ไม่ได้มีเจตนาคุกคามใครแต่มันคือการหาข้อเท็จจริงและเป็นการช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานค่ะเพราะฉะนั้นส่วนตัวผู้การแต้มก็เลยมองว่าไม่เข้าข่ายการคุกคามแต่มันคือการเปิดข้อมูลเพื่อตรวจสอบเหมือนกับทุกครั้งที่ช่อง8หรือว่าคุณพุทธส่งทีมไปหากล้องวงจรปิดในคดีอาชญากรรมต่างๆมันก็คือรูปแบบการนำเสนอของผู้สื่อข่าวค่ะ มีเสียงค่ะ
คามต้องรู้ก่อนคำว่าคุกคาม คือการละเมิดสิทธิ์ คือไป รบกวนเขาไปทำอะไรต่างๆเขาแต่เราก็ต้องดูว่าพุทธเขาไปทำหน้าที่อะไร ก็เหมือนน้องเนี่ยเอาน้องมาสัมภาษณ์พี่เนี่ยน้องก็ไม่มีเจตนาที่จะมาคุกคามผมใช่ไหม ใช่ไหมถ้าอย่างนั้นน้องก็ไปสัมภาษณ์ใครไม่ได้หรอกแต่เพียงแต่ว่าการทำหน้าที่สื่อของเขาเนี่ยเขาทำในรูปแบบใดเหมือนอย่างพุทธเขาเห็นไหมเขา เขาเวลาเขาตามกล้องวงจรปิดเขาก็ตามแบบเพราะเขาเป็นสื่อไง จะมาเป็นสื่อเพื่อเอามาให้พี่น้องประชาชนได้รู้หรือทุกให้สังคมมาตัดสินอะไรกันต่างๆให้ชั่งน้ำหนักได้แต่การ กระทำของพุทธเนี่ยผมยังมองว่าไม่ใช่เป็นการคุกคาม เป็นการหาข้อเท็จจริงเพื่อจะนำมา ให้กับประชาชนได้ทราบ หรืออย่างน้อยบางครั้งเป็นการช่วยเจ้าที่ตำรวจด้วยนะ อย่างนั้นอย่าไปมองในมุมที่คุกคามแต่เอาละเมื่อเขาไม่เห็นด้วยเราก็อาจจะไม่ทำต่อไปก็ได้ครับ
นี่ฮะเพราะฉะนั้นก็นี่เป็นมุมหนึ่งแล้วก็ยืนยันว่าเอาจริงเราก็ไม่ได้คุกคามเพราะเราก็ไม่ได้ไปแบบถึงขนาดหน้าบ้านก็อย่างที่บอกเวลาเกิดคดีทนายตั้มก็ช่อง8เนี่ยแหละที่จะตามให้หลายเรื่องทำไมตอนนั้นทนายตั้มไม่พูดถึงบ้างล่ะเราไปตามคู่กรณีฝั่งทนายตั้มไม่ใช่เฉพาะช่อง8ทุกสื่อฮะเพจทุกเพจเนี่ยดาว8แชร์ก็ดีเพจ วันนี้บิ๊กเกรียนก็ดีใช่ไหมอีซอก็ดีออยสีก็ดีเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะเขาก็ตามให้กับทนายตั้มทำไมวันนั้นทนายตั้มไม่พูดถึงบ้างอะแต่วันนี้พอสื่อตามทนายตั้มทนายบอกเลอะเทอะมโนมันแปลกเหมือนกันนะ
ค่ะ คุยแชร์